สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แวะมาทักทายกันอีกแล้วเด้อ มากินยำทะเลนำกันเด้อจ้ะ ยำทะเล ยำทะเล ผักแกล้ม มา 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 มากินนำกันเด้อจ้ะ หิว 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 รีบเฮ็ดรีบกิน แฟนบอกคลิปใดอะ ก็มีแต่กินกับกินเนาะ โอ้ย จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังให้เบิ่งแล้วเนาะ ก็มีแต่คลิปกินนี่แหละ เนี่ย กุ้ง ยำทะเล หิว ผักแกล้ม มาเด้อ มากินนำกัน แวะมาทักทายพี่น้องจ้า ก็มีแค่เนี่ย ยำทะเล แต่ว่าบ่ได้ใส่วุ้นเส้น บ่มักใส่วุ้นเส้นนะ ถ้าสมมติว่าไอ้เฮ็ดหลายแล้วมันเหลือ ขึ้นอืด ขึ้นอืดปานเจ้าของ เจ้าของกินนี่แหละ ขึ้นอืด ก็เลยแค่นี่แหละ ทะเล หมึก ปลา จักหน่อยนี่แหละ เฮ็ดกินผู้เดียว บ่มีผู้ใดกินนำดอกของทะเล คนในบ้านก็บ่กินนำเด้ ปลาหมึก มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ผัก ยัดโลด แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ไปข้างนอกมา แล้วก็หิว ก็เลยเฮ็ดแบบง่ายๆ แบบเร็วๆ จวดๆ จวดๆ นั่นน่ะ <laughs> กิน ก็มากินยั่ว ก็แค่มากินยั่วซื่อๆ จ้า แวะมาทักทาย บ่มีหยังหลายดอกจ้า แค่นี้ก็แวะมาทักทาย เฮ็ดคลิปสั้นๆ ทักทายพี่น้องซื่อๆ มักกะติดตามเด้อจ้า ผัก มา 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 พี่น้อง จักสิเว้าอีหยัง จักสิเว้าอีหยัง จักสิคุยอีหยังกับพี่น้องละ กิน ขอกินซื่อๆ นี่ แซ่บ เผ็ด สะใจอยู่ผู้เดียว แวะมาทักทายจ้า มักกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า มาทักทายซื่อๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตาม และตามชมคลิป สิตามไปทักทายให้ครบทุกคนจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า